ส้มเขียวหวานที่บ้านมีอยู่สองต้นครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกเข้าปีที่สองแล้วล่ะครับ กำลังเริ่มให้ผลผลิตพอดี ช่วงนี้ผมให้ออกลูกแค่นี้ก็คงพอเหมาะ ไม่ต้องเร่งมากเพราะกลัวว่าต้นมันจะโทรมครับ เข้าใจว่าเป็นสายพันธุ์สายน้ำผึ้ง ต้นนี้ตอนแรกผมปลูกลงในกระถาง ก่อนจะย้ายจากกระถางลงปลูกในดินอีกครั้งหนึ่ง จนถึงตอนนี้ต้นออกลูกเต็มต้นเลยครับ แต่ก็ทยอยสลัดผลออกมาเพื่อรักษาสมดุลของต้น ที่เห็นเหลือผลน้อยๆนี่นะครับ เพราะว่า ผมก็ทดลองเด็ดชิมอาทิตย์ละลูก จนกระทั่งตอนนี้รู้สึกว่าผลน่าจะแก่ได้ที่แล้วล่ะ ก็เลยเด็ดมาชิมรสชาติกันหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้าง ฟังจากผู้ชำนาญการนักชิมโดยตรงเลยครับ
อืม เราจะเอาหน่อย
อยู่ทางไหน
มันต้องลืมต้นไปก่อน ส้มปลอดสาร ต้นเล็กๆ
ใส่น้ำผึ้ง
เป็นต้นสายพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ รสชาติเดี๋ยวลองชิมดู หวานค่ะ
คอนเทนต์หรือ <laughs> คอนเทนต์หรือของจริงวะ
ของจริง